ท่านแทนคุณเชิญฮะ เอาเฉพาะที่เขามีการแก้ไขนะฮะ
กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ท่านกรรมาธิการ และก็เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับผมนายแทนคุณ จิตต์อิสระ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมมี ประเด็นในเรื่องของการที่จะขอตัด งบประมาณในปี ห้าเจ็ด นะครับร้อยละสองนะครับ ดังนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ ในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากรมนนะครับ ซึ่งได้มีการของงบประมาณไว้ทั้งสิ้น แปดพันสองร้อย เอ่อ แปดพันสองร้อยหนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยบาทนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นแผนงานแก้ปัญหาภาคใต้ เจ็ดพันห้าร้อย ล้าน นะครับส่วนของการรักษาความสงบเรียบร้อย อีกสี่ร้อยกว่าล้านการปราบปรามยาเสพติดร้อยกว่าล้านนะครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าที่ผ่านมาสถานการณ์ภาคใต้นะครับ เอ่อเมื่อดูลงไปในรายละเอียดของงบประมาณแล้วนะครับเหตุผลหนึ่งที่ต้องขออนุญาตในการตัดงบประมาณในครั้งนี้เพราะว่า ในช่วงปีที่ผ่านมาหรือสองปีของรัฐบาลนี้ ปัญหาความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีภาพแห่งความทวีความรุนแรงที่เพิ่มพูนทวีคูณมากยิ่งขึ้นจนเป็นที่น่าเป็นห่วงว่าความจริงใจและความใส่ใจจริงในชีวิตและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ทั้งทหารและตำรวจและอาสานะครับที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น จะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงจริงใจและจริงจังหรือไม่นะครับเมื่อผมมาดูในรายละเอียดงบประมาณจำแนกตามงบรายจ่ายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความไม่สงบ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งผมอยากจะกราบเรียนไปยังท่านกรรมาธิการงบประมาณนะครับในส่วนของ โครงการสนับสนุนอำนวยความยุติธรรมนั้นนะครับมีเพียงสิบห้าล้านบาทนั่นเองนะครับซึ่งเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าโครงสร้าง ของการดำเนินการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องของความยุติธรรมนั้นเป็นหัวใจสำคัญที่สุดผมจึงเห็นควรว่าควรจะให้มีความให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและก็พร้อมกันนั้นก็คือเรื่องของโครงการพัฒนาการศึกษานะครับซึ่งทางกรรมาธิการได้พิจารณาให้เพียงสามสิบห้าล้านบาทนะครับ เมื่อควบคู่ไปกับการโครงการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นะครับที่มีอยู่ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ล้านเศษๆนะครับผมคิดว่าการให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาอาชีพการเข้าใจในความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เรียกว่าพหุวัฒพหุวัฒนธรรมนะครับมีความสำคัญที่เราเรียกว่าการใช้วัฒนธรรมนำการเมืองและก็ใช้การเมืองนำการทหารเพื่อนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพของมนุษย์โดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมเชื่อว่ามีทรัพยากรมีบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธนะครับก็ล้วนแล้วแต่สามารถที่จะเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างดีนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผม ใครจะขอวิงวอนและก็ตั้งคำถามไปยังท่านกรรมาธิการนะครับในเรื่องของการที่มีการตั้งงบประมาณในการ ให้ส่วนของกำลังพลและการดำเนินงานของทหารนะครับรวมแล้วกว่า สี่พัน ล้านบาทนะครับอันนี้คืออยากให้มีความชัดเจนเพื่อให้มีความเข้าใจเพราะว่ามีเสียงสะท้อนจาก ประชาชนที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าขวัญและกำลังใจของพี่น้องทหารหาญนะครับทุกหมู่เหล่ารวมทั้งตำรวจด้วยนะครับในปัจจุบันนี้การเยียวยาก็ดีการให้กำลังใจก็ดีนะครับ หลายท่านก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยพอนะครับก็อยากจะให้พิจารณาส่วนนี้เพิ่มด้วยนะครับในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับซึ่งมีงบประมาณอยู่ประมาณ สองพัน กว่าล้านนะครับ ควบคู่ไปกับผมจะขออนุญาตอภิปรายควบคู่ไปในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีความสำคัญมากนะครับเพราะว่า ข้าราชการนั้นเป็นกลไกสำคัญของการขับเคลื่อนประเทศแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายว่าคณะกรรมาธิการนั้นนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของแผนงานป้องกันปรับป้องกันและปราบปรามการทุจริตและความประพฤติมิชอบในภาครัฐเนี่ยค่อนข้างน้อยมากทีเดียวนะครับ ดังในรายงานที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ซึ่ง เมื่อได้ลองพิจารณาลงในรายละเอียดแล้วนะครับ ในรายงานหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับในเรื่องของการให้ความสำคัญกับ โครงการรณรงค์ป้องกันและต่อต้านการทุจริตนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ มากขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกรณีที่เราไม่ค่อยสบายใจนักนะครับว่ามีการสำรวจว่าคนไทยอาจจะเรียกว่าจำนวนหนึ่งนะครับยอมรับได้กับการทุจริตเรียกว่ามีความซื่อสัตย์ต่อคนทุจริตนะครับซื่อต่อคนโกงหรือบางคนก็บอกดีชั่วไม่สนผลประโยชน์ไม่เสียและที่หนักใจไปกว่านั้นก็คือว่ามีข้าราชการระดับสูงระดับอธิบดีนะครับ ถึงขนาดว่าพูดความสำคัญของประมุขประเทศผิดนะครับบอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นประมุขประเทศผมก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับในฐานะคนรุ่นใหม่ๆ แล้วก็ทำให้ผมก็สะท้อนไปยังระบบการศึกษาด้วยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราน่าจะเข้าใจว่า ในประเทศไทยนั้นผู้ที่ถือว่าดำรงตำแหน่งประมุขของประเทศก็คือ พระมหากษัตริย์นะครับอันนี้จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนนะครับว่าในหลายกระบวนการของการพัฒนาระบบราชการที่ผ่านมานะครับไม่ได้ให้ความสำคัญกับองค์ความรู้และความซื่อสัตย์สุจริตจริงๆจนทำให้ข้าราชการระดับสูงบางท่านอาจจะละเลยหรือหลงผิดไปนะครับหรือแม้แต่กรณีที่ว่ามีข้าราชการระดับสูงที่ต้องอิงแอบกับอำนาจของนักการเมืองเท่านั้นจึงจะมีโอกาสได้ดิบได้ดีนะครับต้องถึงประกาศว่ามีวันนี้เพราะใครคนนั้นให้หรืออย่างไรก็แล้วแต่ซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีผลต่อการ พิจารณางบประมาณในการพัฒนาศักยภาพของข้าราชการทั้งสิ้นนะครับในเรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานไปยังกรรมาธิการก็คือเรื่องของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนนะครับซึ่งมีงบประมาณอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบห้าล้านเศษนะครับซึ่งผมคิดว่า สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้เพราะว่าเมื่อลองดูในแผนงบประมาณมาตราห้าของสำนักงานนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับก็จะพบว่ามีหลาย หลายหน่วยงานด้วยกันนะครับที่มีการพูดถึงการเปิด เพื่อรองรับอาเซียนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยศักยภาพของคนไทยในเรื่องของวิชาชีพนั้นมีสูงมากทีเดียวยกตัวอย่างเช่นพ่อค้าพลอยในจังหวัดจันทบุรีนะครับแม้ว่าในความรู้เชิงเปรียบเทียบเชิงวิชาการในในระบบเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้จบปริญญาใดๆแต่ความสามารถเฉพาะวิชาชีพนั้นถือว่ามีสูงและก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่าชาติใดในอาเซียนแต่ขณะเดียวกันการให้ความสำคัญกับการเปรียบการเทียบคุณวุฒิวิชาชีพ นะครับคือพูดง่ายๆคือความสามารถเข้าไปไกลแล้วการที่เราจะมีตัวชี้วัดทางการศึกษาไปให้ยกระดับเขาให้สามารถเข้าถึงกลไกในการที่จะมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพนั้นได้ด้วยนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยทำให้ประเทศไทยเรามีความก้าวหน้าเพราะเมื่อดูแล้วนะครับใน งบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมีความซ้ำซ้อนกันหลายส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกี่ยวกับอาเซียนนั้นมีถึงห้าหน่วยงานด้วยกันซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็จะมีความหลากหลายนะครับแต่ขณะเดียวกันผมกับกับมองว่าในความเป็นรูปธรรมนะครับของความเป็นอาเซียนหรือการรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีกสองปีที่หรือปีกว่าๆที่จะถึงนี้นะครับเรายังไม่มีศูนย์กลางที่ชัดเจนนะครับหรือโดดเด่นพูดง่ายๆคือเมื่อนึกถึงภาพ เอ อี ซี หรืออาเซียนในประเทศไทยเราอาจจะนึกไม่ออกเพราะต้องดูบูรณาการหลายหน่วยงานจึงอยากจะเสนอว่าถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้พิจารณาในส่วนของ
ท่าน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 แทนคุณครับ
การให้
ท่านแทนคุณนะ
ครับ
ท่านท่านไม่ได้ขอแปรยติไว้นะครับแต่มันมีการขอมีการเปลี่ยนแปลง
ครับขอแก้ไขในมาตราอภิปรายในมาตราที่แก้ไขครับ
ท่านถามได้เฉพาะ ที่เขาแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านไม่ต้องไปบรรยายนะครับเพราะว่าท่านต้องถามทางกรรมาธิการนะ
ครับ ครับ
ไอ้ข้อสังเกตข้อแนะนำนั้นเป็นเรื่องของวาระที่หนึ่ง
ครับขอบพระคุณครับ
นะครับขอขอให้เข้าประเด็นด้วยนะครับ
ครับผมครับผมจบตรงนี้แหละครับก็คือว่าผมต้องการกลับเรียนว่าในส่วนของเอ่อเรื่องของความซ้ำซ้อนหลายๆส่วนนะครับอยากให้มีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับในส่วนของสนามบินดอนเมืองนะครับถ้าที่มีศักยภาพในการรองรับผู้ที่เดินทางไปมาของอาเซียนก็อยากจะให้ท่านกรรมาธิการได้พิจารณาให้รอบคอบขึ้นเพื่อจะนำงบประมาณไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดครับขอบพระคุณครับ